ไกล
เจ๊บอกว่าให้ไปไกล
ไม่ใช่พูดถึง
ไม่รู้ใครมาวาง
น้องมนต์
พี่แดง
จ๋า
ของไทยเหรอสะเดา
น่ะเขาต้องแยกตัว
ๆ
อ่ะ
ออกไปไกลๆ
อ๋อ
ไม่รู้จ้ะพี่เฟื่อง
เพื่อนไม่งั้นเข้าช่องของคนอื่นโม้
เหรอ
น้องเมย์ซื้อมาเปล่าคะสะเดา
เสียงกันน่ะ
สะเดาน้องเมย์ซื้อมาเหรอคะ
เวลาอ่านเม้นต์ ดัง
นานแล้วหรือเปล่า
เอามามามาซดคนละคำเร็วๆหนูจะเป็นคนซดคนสุดท้าย
โอ้ยอยากกินน้ำปลาหวานเนาะ
เอาเลยเอาเลยน้องมนต์กินเลยกินโชว์
เดี๋ยวค่อยทำ
มาแม่ไทยบ้าน
เลย
แม่สมอนพี่เฟื่อง
บ้านพี่นะไม่ต้อง
กินเลยกินเลย
พี่
ซื้อเลย
เอาเลย
เสือ
ข้างบ้านนะเต็ม
ค่ะเอาเลยเอาเลย
เออสะเดา
แถวแถวนี้เนาะ
ค่อยสิซดคนสุดท้ายเร็ว
ทำไมสะเดาเขาไม่ค่อยมีเนาะ
กินเลยน้องมนต์กินเลย
ๆไม่
น้ำมัน
ไม่มี
แถว
มา
อืม
บ้านพี่นะ
ใครกิน
ใช่
ตามทางหลวงสะเดาทั้งนั้นเลย
ไม่มีใครกิน ยกให้น้องมนต์คนเดียวเลย
อืม
อันนี้ดีกว่ามันมืด
เยอะมาก สุรินทร์บุรีรัมย์น้องเสือเนาะ
อืม
แบบขี้เหล็ก
มืดดำ
เยอะมากเลย
โอเคอยู่ตรงนั้นแหละ
เหมาะเหม็งเลยชุดนี้สวยมากเลยน่าจะให้เขา
แล้วก็
โอ้โห
ตามทำงานเขา
ตั้งคำ
แต่แม่หญิงลาวมีแต่คนชมว่าน้องมนต์เหมือนแม่หญิงลาวเลยวันนี้
จะมีเลยนะเขาจะปลูกไว้หมดเลย
แต่ไม่เยอะ
สวยมาก
รำก็
ใช่
ออนซอนแต่
งาม
แล้วทำ
ชุดนะ
ไม่ทำเดี๋ยว
สวยจังเลย
มามามาแม่แม่เอ้ย
เอาเลยค่ะแม่แม่อยากดูพี่มนต์
ไลฟ์ใหม่
ป้าไทยบ้านเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูทำน้ำปลาหวานเด้อ
ชิม
ไม่เกรงใจแล้วนะ
ของ
อ่ะมี
เอาเลยค่ะ
ใครนะ
สูตรเหรอ
เอาเลย
มีสูตรทำน้ำปลาหวาน
นี่
เสียงพี่แดงช่องเข้าช่องคนอื่น
อืม
โอ้
ลงไป
จะติดใจ
ไหนแม่ชิมดิ
อร่อยสุดยอดเลย
เดี๋ยวต้องซื้อน้ำตาลปี๊บมา
ใส่น้ำตาลแล้วเหรอลูก
ใส่แล้วจ้า อืม หนูไม่เกรงใจแล้วนะ
น้ำตาลค่ะ
นี่น้องมนต์นะคะขอบคุณค่ะ
แกใส่นิดนึงถ้าเราชอบหวานก็เติมเข้าไปอีก
แล้วเราช่างแบบเขาบีบสด
น้ำเชื่อมยังมีอีกนะยาย
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์คุณวิลาวันฮันเซนสวัสดีครับผม
หอม มันนะคะ หวานกลมกล่อมนิดๆอุ้ยมันมากเลย
ถ้ามันถึงนะอร่อย
คุณนงยาวคุณซิซี่นะครับขอบคุณครับ
มัน
ถ้ามันไม่ถึงจะ
คุณพัฒ
แล้วตัวเนื้อ
ไม่อร่อย
นะระดาวันครับผมขอบคุณ
มันก็หอมแตก
เขาทำเนื้อแบบได้ดีไงแบบป้อม
คุณกาซ่านะฮะ คุณละไมแจ่มจ้า
คล้ายๆขนมเปียกปูน
ป้อมอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
ใช่ใช่
เขามีไอ้ที่นั่นน่ะเนาะพี่เจนเนาะ
คุณเจตนา
เดียวกันเลย
มี
นะสวัสดียาม
กับเปียกปูน
ที่แบบ
แลงจ้า
เนื้อมัน
นวดอ่ะ
นะฮะขอบคุณพี่โบรินโอเคนะฮะ
พี่เสือมาชิมกับแม่สมอนพี่เสือ
ทำอย่างนั้นเหรอ
คุณพี่ดานะ
มา
เลย
ขอบคุณครับ
ชิมกับแม่สมอน
เขาใส่
ครับผม
เดี๋ยวแม่
นะขอบคุณแม่แป๋วนะฮะ
น้องเมย์ขอบคุณมากๆเลย
นะ
แล้วก็ทีเดียวมันจะ
สาธุนะคะ
ไม่
คุณรัตยาพรคุณ
ชุ่ม
ไม่ไม่เ
สำเนียง
รวยค่ะ
ดี๋ยวนี้เขาไม่แล้วเขามีแบบ
นะฮะขอบคุณนะครับ
อร่อยเลยอยากให้ได้ชิม
น้ำคลุก เหมือนขนมจีนอ่ะเดี๋ยวนี้
อากาศหนาวไหมนะฮะ
อร่อยน้องเมย์
ลืมเช็คอุณหภูมิ
ใส่ที่ไว้
ในนี้แม่มีกับข้าวแล้ว
นวด
นะแต่
ค่ะ
บีบปั๊บปั๊บเห็นไหมมันถึงแบบ
ก็เริ่มเย็นๆนะครับผมนะ อากาศ
เขาย้อน
เป็น
เริ่มเย็นแล้ว
ยุคอีก
ก้อนๆ
นะฮะ
เมื่อก่อนเขาแบบ
ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะช่วงเช้านี่จะหนาวมาก
ทำแบบนี้แหละนั่นแหละเขาเรียกย้อนยุค
ขี่จักรยานไฟฟ้ามาเนี่ยโอ้โหลมตีหน้าแบบปุ๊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 บ
แบบมันแบบมันเด้งดีด้วยเนาะพูดถึงอ่ะ
อยู่ที่เขาผสมแป้งเนาะเขาคนเขากวนเขาผสมยังไง
ใช่
ถึงจะเด้งดี ให้เราพรุ่งนี้เขาจะคงทำ
ถ้าเราใส่น้ำเชื่อมเยอะมันจะไม่อร่อย เราใส่น้ำเชื่อมนิดหน่อยมันจะอร่อย
มันจะหวานเกิน
ต้องใส่แบบ
ถ้าใส่น้ำเชื่อมเยอะเราต้องใส่ไอ้น้ำแข็งเนาะ
ได้ค่ะต้องใส่แบบพอดีพอดีอ่ะ
ต้องใส่น้ำแข็ง อะไร นะฮะตอนนี้ก็จะมาลองชิมนะครับ อะไรนะ
มันมา
เรียกอะไรนะ
รสช่องรสช่อง
ลืมชื่อ
พี่เจนใกล้จะ
รสช่อง
ลอดช่องนะฮะน้องเม
กลับยัง
รอให้ลงไลฟ์กับ
ย์ซื้อมาจากตลาดบ้านมวกนะฮะ
อ๋อลงไลฟ์ก่อนเหรอ
นี่นะบ้าน
อ๋อ
เอากินเลย
นี่นะฮะหน้าตาของลอดช่องนะฮะ
ไปเจอก็จะซื้อมากินเหมือนกันกะทิข้าวมันมากเลย
แกพูดตอนนั้นเลย 20 นาที
กะทิเขามันมากเลยเหรอ
เหรอไม่ใช่ชั่วโมงแล้วเหรอ
กะทิก็อร่อย
มันอร่อย
เพราะแกไลฟ์ก่อนหนู
แล้วก็หอมด้วย
น่ากินอยู่นะ
ใช่ไหมเพราะหนูชั่วโมงกว่าแล้วนะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่
เหรอ
มันหอม
จ้ะ
นี่นะ
เขาลนเทียนอบลนเทียนกะทิเขา
คือได้กลิ่นควันเทียนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะอบลนเทียน อบเทียน กะทิเขา
เดี๋ยวนี้กลับบ้านไวก็นอนไวไวเดี๋ยวนี้สามทุ่มพี่นอนแล้ว
แต่เส้นเขาเหมือนเปียกปูนเลยเส้นเขาอะ
นอนแล้วก็ตื่นตี 4
เส้นเขาเหมือนเปียกปูน
เขาเรียกว่า เพิ่มความสวย หนึ่งถ้านอนเร็วแต่หัวค่ำแล้วตื่นแต่เช้าหน้าตาจะอิ่มเอิบและสดใส
อือฮึ
อืม
ตื่นตี 4ทุกวัน
อายุก็จะยืนด้วย
แล้วไอ้เจ้าเหมียวพอตี 4ปุ๊บมันจะเรียกเลยมันจะร้องเรียกตะกุยให้เราออกมาหามันอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเรานอนดึกแล้วตื่นเช้าร่างกายเราจะทรุดโทรมเร็ว
อ
ตื่
ื
เราจะ
นมางี้หน้า
ม
แก่ก่อนวัย
โหลเลยใช่ไหม
อืม
ฮะตื่นมางี้หน้าโหลเลยใช่ไหม
พี่นอน
หน้าโหลตาโหลผิวก็เหี่ยวด้วย
ใช่เพราะว่า พอ3 ทุ่มปุ๊บพี่นอนเลย
ผิวเหี่ยวแล้วแต่งหน้าทาแป้งมันไม่จับหน้าเลย
ถึงเวลานอน อืม
อ่าคือผิวมันไม่อิ่มน่ะ
อืมฮึ แต่ก่อนนะอุ้ย4 ทุ่ม5 ทุ่มกว่าจะหลับ
อืม
เดี๋ยวนี้3 ทุ่มปุ๊บอาบน้ำแล้วก็นั่งดูคลิปตัวเอง ดูปกดูอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสได้ทำปกก็
โอเคพี่เสือจะลงไลฟ์แล้วเนาะเครื่องนี้นะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับ
นอนเข้านอน
อืม
ชมนะครับ นี่นะฮะที่เห็นสองนิ้วดองแดงดองแดงนะฮะ1 ชั่วโมงแล้วนะขอบคุณนะครับ
อร่อยมากพี่เพื่อน
<chuckles> กินไป
โชคดีมีความ
คนไม่
เขาบอกกิน
สุขครับ
คนกินไม่อ้วน
อย่างนี้
อร่อย
นะขอบคุณคุณพัดพัดครับผมนะแอดมินส้มนะคุณอาภาพรนะ
คนกินไม่อ้วนกินไป
คุณอิ๋วใช่ไหมครับผมนะคุณอิ๋วอิ๋วนะคุณแม่รัตนานะมีสติ๊กเกอร์มานะจากคุณ
ขอบคุณค่ะโอ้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 
วัน
โอ
นิต้า
้ พี่ราวันพี่เฟื่อง
นะ
เวลาหนู
กลับกับใคร
คุณนก
อ้วน
กลับกับ
เนาะนะ
ไม่
พี่เจน
อ่านว่าคุณนกแล้วกันนะ
ออกแก้ม
ค่ะ
ครับผมนะ
ไม่
คุณนี
ขอบคุณนะ
ออกตัว
มณีสวัสดีค่ะคุณรุ่งอรุณคุณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
ครับ
คุณ
แล้วเวลาผอม
บัวรินโอ
ก็ผอม
ขอบคุณครับ
เคสวัสดีค่ะ
แต่แก้ม
ผมนะขอบคุณสำหรับซุปเปอร์สติ๊กเกอร์ที่ส่งมาให้ด้วยนะฮะ
คุณธัญพรสวัสดีค่ะคุณสร้อยทองหน้าสวัสดีนะคะ
น่ารัก
ที่
นี่
มาก
ไปถอน
นะคะก็
เลยนะตัวการ์ตูนนะ
ผักหลังบ้านคุณหนึ่งคุณหนึ่งอ่านคอมเมนต์คนขึ้น
<laughs> ขอบคุณนะครับผมคุณนกนะฮะขอบคุณครับ คุณรัตอาศรีสวัสดีเสือพาไปนะขอบคุณคุณรัตยาพรครับผมคุณสำเนียงนะขอบคุณครับ
นี่นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
นะคุณนุชราครับผมคุณคำรณนะฮะขอบคุณครับ แม่ส้มชาแนล